สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่วงรู้ยาพาเพลิน by เภสัชกรเอมออนนะคะ วันนี้นะคะน้องดีมนะคะ มีอาการเสียวฟันมากเลยอะค่ะ น้องดีมไปกินน้ำแข็งหรือน้ำเย็นๆมาน้องดีมเจ็บฟันมากเลยค่ะพี่เอ็ม มันมี วิธีป้องกันไหมคะ
อันดับแรกนะคะ อาการเสียวฟันเนี่ยมันจะเกิดจากการกินอาหารและสัมผัสถูกเนื้อฟันค่ะ อย่างน้องดีมเนี่ยไปกินน้ำเย็นมานะคะ น้ำเย็นก็ไปสัมผัสถูกเนื้อฟันค่ะ ทำให้น้ำในท่อเนื้อฟันเนี่ยขยับตัวไปกระตุ้นเส้นประสาทค่ะ ก็เลยทำให้เกิดอาการเสียวฟันขึ้นมาได้นะคะ วิธีป้องกันง่ายๆก็คือหลีกเลี่ยงอาหารที่แข็งและรสเปรี้ยวนะคะ หรือว่าของเย็นด้วยก็ตามนะคะ ที่น้องดีมไปทานมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็เลือกแปรงนะคะ โดยที่ขนแปรงเป็นชนิดขนนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ไม่ควรแปรงฟันทันทีหลังกินอาหารรสเปรี้ยวหรือว่าเย็นนะคะ เพราะช่องปากจะมีความเป็นกรดนะคะ ฟันก็จะอ่อนแอกว่าปกติได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็แนะนำให้พบทันตแพทย์นะคะ ทุกๆหกเดือนนะคะ เพื่อดูว่ามีอาการฟันผุไหม หรือว่าช่องปากมีอะไรหรือเปล่านะคะ
อ๋อ แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการเสียวฟันนะคะพี่เอ็ม ถ้าน้องดีมไม่อยากฟันหายก่อนวัยอันควรค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการเสียวฟันก็คือการสูญเสียชั้นเคลือบฟันค่ะ ฟันผุสึกกร่อนแตกหรือร้าวนะคะ เหงือกร่นอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้รากฟันโผล่นะคะ แปรงฟันไม่ถูกวิธีหรือว่าขัดถูฟันอย่างรุนแรงเลยค่ะ คือฟันนะคะ เราจะไม่เหมือนกับการขัดห้องน้ำนะคะ
อ๋อ อย่างนี้นะคะ คุณผู้ฟังนะคะ ใครหลายๆคนที่กำลังแปรงฟันแรงๆ เหมือนเรากำลังขัดห้องน้ำอยู่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วผลกระทบล่ะคะพี่เอ็ม มีผลกระทบต่อสุขภาพไหมคะ
ค่ะ ผลกระทบก็คือการกินอาหารไม่สะดวกนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่ร้อนหรือว่าเย็นไอศกรีมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ารสเปรี้ยวนะคะ ที่สาวๆชอบทานกันนะคะ ความสามารถในการบดเคี้ยวลดน้อยลงนะคะ อย่างเช่นเราต้องมาเคี้ยวอาหารข้างเดียวค่ะ เพราะอีกข้างมันเสียวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้เราไม่สามารถแปรงฟันได้ทั่วถึงเพราะมันเสียวอะค่ะ ก็ไม่อยากแปรงตรงนั้นก็อาจจะทำให้เกิดฟันผุหรือว่าแมงกินฟันบริเวณที่เราแปรงไม่ถึงได้นะคะ
แล้ววิธีการรักษาล่ะคะพี่เอ็ม
หลักการรักษานะคะก็คือฟันผุสึกกร่อนแตกหรือร้าวเนี่ยเราจะรักษาโดยการอุดฟันหรือว่าใส่ครอบฟันนะคะ ส่วนเหงือกร่นหรือว่ารากฟันโผล่เนี่ยเราจะรักษาโดยการทาฟลูออไรด์เข้มข้นนะคะ ร่วมกับการรักษาเหงือกค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราจะต้องไปปรึกษาทันตแพทย์นะคะ ว่าทันตแพทย์ท่านเนี่ยจะวินิจฉัยและมีการรักษาอย่างไรต่อไปค่ะ
คุณผู้ฟังได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ เราควรไปพบทันตแพทย์นะคะ ทุกๆหกเดือนนะคะ เพื่อเช็คสภาพนะคะ ของฟันเรานะคะ ถ้าคุณผู้ฟังหลายๆคนนะคะ ไม่อยากฟันหายก่อนวัยอันควรนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ การรับประทานอาหารที่แข็งและรสชาติเปรี้ยวนะคะ เพื่อไม่ให้ฟันเรามีความกร่อนหรือสึกหรอนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกๆหกเดือนเราควรไปพบทันตแพทย์นะคะ เพื่อเช็คสภาพสุขภาพของฟันเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับช่วงรู้ยาพาเพลินบายเภสัชกรเอมอรค่ะ